พลังงานไพ่วันนี้ สวัสดีค่ะ มาดูกันนะ วันนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพื่อนๆบ้างนะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องอิน ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยนะคะ แค่อ่านไพ่ให้ฟังเฉยๆนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเพลินๆนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆท่านนะ อืม อ่า มีใครบางคนนะกำลังจะ พุ่งมาหาคุณ <laughs> เออ ใช้คำว่าพุ่งมาเลยนะเนี่ย พุ่งตัวมาเลยอะ อืม บางท่านน่ะนะคะ อาจจะรู้แหละว่าคนคนนี้เป็นใคร เพราะว่าคุณอาจจะเห็นท่าทีของเขามาแต่ไกลแล้วแหละ นะ อ่ะ ยังไง คนเก่าเนี่ยแหละ คนเก่านะ แต่บางท่านอาจจะเหมือนกับว่าเคยคบเคยคุยนะ สมัยยังหนุ่มยังสาวนะคะ แล้วก็แยกย้ายกันไปอะนะ เหมือนกับว่าอาจจะเคยเจอกันเคยเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนนะ สมัยยังหนุ่มยังสาวสมัยทำงานใหม่ๆ อืม บางท่านก็เป็นเหมือนแบบรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะ อาจจะเคยชอบชอบกันนะนะคะ นะ แต่ก็แยกย้ายกันไปเติบโตนะ หรือว่าแยกย้ายกันไปทำงานทำการไปมีชีวิตของตัวเองกันนะนะ อือฮึ แล้วพอเวลามัน ผ่านไป อ่ะ ล่วงเลยไป เหมือนว่าตัวคุณกับตัวคนคนนี้มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะนะ มีโอกาสได้มาเจอหรือว่า ได้กลับมาติดต่อพูดคุยอะไรกันอีกครั้ง มันก็เลยทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่า ความหลังครั้งเก่านะ มันย้อนกลับคืนมานะคะเนี่ย ความหลังครั้งเก่าอะนะ ย้อนกลับคืนมาภาพคุณกับภาพเขาในอดีต เนี่ย นะ ที่เคยเหมือนว่าชอบชอบกัน แต่บางท่านอาจจะเคยคบกันมาก่อนแล้วแหละนะ แล้วก็ แยกย้ายกันไปอะนะคะ อือฮึ อ่ะ อยู่ๆเขาก็แบบพอกลับมาเจอหน้าคุณอีกครั้งนึงรู้สึกว่าอยากจะกลับมา อยากกลับมาสานสัมพันธ์ เหมือนว่าที่ผ่านมานะคะ ที่ตัวคุณกับตัวคนคนนี้แยกแยกห่างกันไปอะ เหมือนตัวเขาเองอะก็ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะ เออ เหมือนกับว่าไม่เคยลืมคุณหรอกนะคะ ไอ้ช่วงเวลาที่หายกันไปอะนะ เขาเองก็ยังแบบ นึกถึงคุณคิดถึงคุณ แต่ที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้มีจังหวะไม่ได้มีโอกาสอะไรที่จะได้มาเจอหรือว่าได้มาคุยกัน แล้วก็บางท่านอาจจะหายกันไปนานนะเนาะ ไม่มี contact ไม่มีเบอร์ อาจจะสมัยก่อน ไม่มีเบอร์ ไม่มีไลน์ ไม่มี contact อะไรกัน ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซ ไม่ได้เป็นเพื่อนในโซเชียลอะไรกัน มันก็ไม่มีอะไรจะ connect กันได้อะเนาะ แต่อยู่ๆอาจจะแบบ นะ เล่นโซเชียลปัดไปปัดมาเอาแล้วเจอกัน หรือว่าอาจจะได้เจอกันนะคะ จากการทำงานหรือว่าอยู่ๆก็แบบได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง บางท่านเหมือนว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแหละ เออ ก็อาจจะแบบกลับบ้านเกิดอะนะ แล้วก็มาเจอกันในภูมิลำเนาเดิมอะนะคะ อือฮึ ทีนี้เหมือนตัวเขาเองอะนะคะ ก็อาจจะแบบ อ่ะ มีคอนแทคคุณแล้วนะ ก็อยากจะกลับมาติดต่อแหละ อยากจะกลับมาคุยแหละนะคะ แล้วเหมือนเขาว่าคิดถึงคุณในลักษณะที่แบบ เหมือนเขาคิดอะนะว่าเออเนี่ยถ้าคุณกับเขาได้กลับมาคบกันก็คงจะดีนะ อ่า เพราะว่าในอดีตอะนะคะ เหมือนว่ามันเคยมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ในนั้นนะเนอะ แล้วตัวเขาเองก็ยังประทับใจนะคะ นะ ยังไม่ลืม ยังจำได้ไม่ลืมนะ วันวาน <laughs> วันวานยังหวานอยู่อะไรประมาณนั้นนะนะ เขาก็เลยคิดว่า อ่า จะรอช้าอะไรอะเนาะ เพราะว่ามันก็เสียเวลาชีวิตกันไปเยอะแล้วอะนะคะ ไอ้ช่วงที่หายไปอะเนาะ ฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าต้องรีบแบบว่าทำคะแนนนะ อืม นะคะ เหมือนแบบว่าอยากจะเข้าหาคุณ อยากจะคุย คุยแล้วก็อยากจะคุยอีก เหมือนอยากเจอด้วยนะ เออ นะคะ อยากเจอตัว อยากชวนไปเที่ยวนะ อยากคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือเหมือนว่าวันๆน่ะตัวเขาอะไม่ค่อยมีสมาธิทำงานอะไรของเขาหรอกนะ วันๆก็คือนั่งคิดแต่แบบว่า เออ จะคุยกับคุณเรื่องอะไรดี เรื่องนั้นเรื่องนี้ แบบอยากจะเล่าให้คุณฟังนะ ดูเหมือนเขาตื่นเต้นด้วยนะ ที่ได้ ที่ได้แบบมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ดูแบบตื่นเต้น ดูแบบอยากคุย อยากจะพุ่งตัวมาหาคุณเลยอะ เออ นะ แล้วเขาคิดไปถึงขั้นแบบว่า เออ ถ้าได้กลับมาคบกันนะ ถ้าได้แต่งงานกัน ถ้าได้อยู่ด้วยกัน เออนะ คิดไปไกลเลยนะ คนคนเนี้ย อาจจะแบบมโนไปไกลแล้วอะนะ อ่ะ โอเค พลังงานวันนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ นะคะ คนเก่า คนไกลที่ห่างหายกันไปนะ อยู่ๆจะติดต่อมาหาคุณนะคะ